กันได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Mini World Creator นะ และตอนนี้นะครับ ขอปิดเสียงแป๊บ เสียงมันรู้สึกดังๆหน่อย ปิด โอเคนะคะ ตอนนี้นะ เราก็จะมาอยู่ในรายการผจญภัยหนึ่งร้อยวันนั่นเองโอ้ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Mini World Creator หรือ Mini World แผ่นใหม่นะ อ่ะและต่อไปนะครับ เราก็จะมาเอาชีวิตรอดเหมือนตามเคย โดยที่ไม่มีกล่องสุ่มเลยสักชิ้น กล่องสุ่มอยู่ไหนอ่ะ โอเคนะ เราใส่ชุดแป๊บหนึ่ง ป้องกันสัตว์ สัตว์ดุร้าย โอเค ใส่นิดนึงแล้วก็เอานี่ลงมาแป๊บ อ่ะแล้วต่อไปนะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอดประมาณเออคลิปนี้ผมเอาชีวิตรอดประมาณห้าวันในเกมนั่นเองนะ โอเค นี่เริ่มมาผมก็จะไปอยู่ที่นี่ โอเคนะครับ ผมจะมาสร้างบ้าน บ้านที่ผมจะสร้างนั้นก็ต้อง อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เพีย พูดหยอกเล่น ดูก่อนหาทางที่มันใกล้ๆบ้านที่สุดเลย วู้มอู้อู้แอะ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  แป๊บนึง มันอยู่ไหนวะ ดูดิออกซิเจนข้างบน บาทน้องๆเห็นว่ามันใกล้จะหมดละ น้องๆบอกด้วยนะ บาทฉันกำลังหาถ้ำอยู่ ฉันต้องมาจับปลาไอ้บ้าเนี่ย เอ้ยอย่าทำน้อง อย่าทำน้องเฮือ เอาเป็นอาหารให้ฉันเดี๋ยวนี้ อู้อากาศอากาศจะหมด พี่อากาศจะหมดครับ ขึ้นมาบนบกนี่แป๊บหนึ่ง มันกระตุกนะ เล่นเนี่ย มันกระตุกจริงๆ แล้วมันกระตุกยังไง มันก็กระตุกแบบนั้นแหละโอเคทุบทุบทุบ ทุบหินนิดนึง โดยไม่มี quest แม่ค่ะหนูไม่มี quest หนูมีแต่แค่นั้นแหละเออ แค่นั้นเกิดจะไปรู้ไง เฮ้ยมนุษย์นี่นะถือขวานมาทำไมวะ ทำอะไรอ่ะอ้าอย่าตีน้องเออนี่แหละนี่แหละตีง่ายอย่าตีน้องเฮ้ยไอ้นั่นมันฆาตกรรมคนเหรอเฮ้ย อย่าหน้าน้อง โอ้โหไอ้แบบเป็นเนื้อของฉันเลยทีเดียว อ้าอย่าทำน้องอย่าทำพี่อ้า อ้า อาหารชิ้นแรกของพวกแก ค่อยทุบไปค่อยๆทุบไม่มี quest ก็ไม่มี quest มันไม่ติงติงติงมาหรอก โดยเอาชีวิตรอดไม่มีดาว เอาชีวิตรอดไม่มีดาวจริงๆมันกระตุกแบบเนี้ย ทำไมมันกระตุกแบบนี้ ไปทุบๆๆไปหน่อย เมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปก็เพราะว่าผมติดโควิดตอนนี้ก็หายแล้วเนาะ เออไปดมยามาแหละจะกลับไปกินหัวสังไคหรืออะไรนะอ๋อ ตะไคร้ ตะไคร้ และน้องๆอยากกินสกอตไบรท์ไหม <laughs> ไม่อยากกินละสกอตไบรท์อ่ะมันก็เหมือนชีสนั่นแหละไม่น่ากินหรอก ดีเข้าที่พุงเอ้ยมนุษย์เนี่ยเอาขวานมาทำไมวะ จะเออคือพูดยังไม่ทันขาวคำ งูหินเยอะมากๆเลยน้องๆดูดิ หินเยอะมากๆอ่ะในทะเลทรายอ่ะ ลองไปหาได้ในทะเลทรายอ่ะ น้องๆเคยเล่นหมวกผจญภัยก็มาเล่นเด็ดๆอันนั้นน่ะ โอเคคงไม่ได้เล่นคอมอะคงสบายใจมันไม่มีเวลาบอกว่าให้เล่นประมาณแค่นั้นแค่นี้มันก็ต้องให้เราพักสายตาบ้างหน่อยเออ ผมไม่มีของผมไม่ได้เล่นในคอม ผมก็มีคอมตู้หนึ่งนะ ที่มันแบบว่า หรูๆหน่อย แต่ว่าซื้อแพงนะซื้อแพง แต่ว่าผมก็ ไม่มี Mini World ในนั่นอ่ะผมก็ ผมกลับมามา เรียนออนไลน์เดียวแล้วผมจะมาให้ดูนะครับแต่ว่า ประมาณแบบให้น้องๆกดติดตามเยอะๆหน่อยนะมันจะเปิดตู้ให้ให้ดูนะ มีจริงๆบอกเลยมีจริงๆไม่ได้พูดย้อนเล่น เอาจริงนะไม่บุย ไม่ได้โบยไม่ได้โบยโอ้ไม่ได้โบย โอ้โหไอ้นกกระจอกเทศ โอ้ยเก็บไอ้นี่พอแล้วล่ะปั๊บปั๊บเราไปเอาไม้ตัดไม้ดีกว่า ลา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 ใจซื้อผ้ากำหนู ทันเธอสบายใจ อือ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  โอเคตัดตรงนั้นต่อไม่ใช่ ตัดตรงนี้ดีกว่าโอเคเรามาตัดตรงนี้ให้หมดต้นเลยยูฮูยู ไม้ต้องเราต้องเยอะเราจะเอาไว้ไว้สร้างบ้านโอ้ย โหมดย่องเดินแล้ว โหมดย่องเดินแล้วทำไม โอเคนะ ตัดไปเรื่อยๆอ่ะ ตัดไปเรื่อยๆเนี่ยอืออืออือ อืออือตัดเรื่อยๆตัดเรื่อยๆโหตัดเร็วมากตัดเร็วมากโอ้ยค่อยย่องทำไมวะนี่ กลัวกลัวไม้มันหล่นใส่ตาบ้าง เฮมมาครับอันนี้ดีกว่าอือหือเยอะเหมือนเดิมแล้ว โอเคนะครับน้องๆเราจะครับ ขวานสำรอง และก็ แผ่นไม้ และก็จอบ ต้องคาบเยอะๆจอบ แล้วต่อไปคาบไม้ คาบไม้ และก็คาบ ทั่ว ทั่ว โอเค มาทำเป็นนี้เลย โอเค แล้วก็มาทำนี่ดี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  รัวรัว โอเค โอเคเลยนะ ขวดของผมใกล้จะหมดแล้วเราก็จะมีขวดสำรองโอเคเรามาสร้างบ้านกันหน่อยแต่ว่าเราต้องเอาเอาหาไม้มาแป๊บ อุ้ยเขาตัดเยอะไปหน่อยนะ หาถ้ำแป๊บผมเกิดถ้ำตรงเนี้ย ผมเกิดใกล้ๆถ้ำตรงเนี้ย มีแน่มีแน่นี่ไง พอเหมาะสร้างบ้านตรงตรงใกล้ๆถ้ำนี้ก็ได้นะ ไม่ได้สร้างใต้น้ำมันไม่มีออกซิเจน แล้วทำไมมันลงลึกจัง อุ้ยมืดจังมืดโอ้ยน่ากลัวแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยปักไฟปักไฟปักเลยอุ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ คนป่าน้องๆ ครับอันนี้นิดนึง โอเคครับนี่เรียบร้อย ขอครับไอ้เนี่ยแผ่นไม้ แผ่นไม้ประสองอัน มันมีชิ้นส่วนเนี่ยโคมไฟเทล่า ส่วนโคมไฟไม้แผ่น ส่วนโคมไฟเหรอ อุ้ยหนูทำไอ้นี่ไม่ได้ ทำให้มันเสียเปล่าเปล่า ครั้งนะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะน้องๆดูสิ ข้ามันเสีย โอ้เราต้องสู้ด้วยตัวเอง มามามาหมูป่าหมูป่าอะดิกดิกดิกมาสิมาสิโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ นี่หมูป่าชั่วชาน โอ้ดูหน้ามันหน้ามันมันไส้อย่างงี้ อย่าเตะฉัน วู้รอดแล้ว แบบนี้อุ้ยอันนี้มันทำจริงๆ เฮ้ยตกใจหมดอันนึกว่าหมูป่า หาจอบนิดนึงนะ โอเค มาขุดฐานแป๊บ อู้เย นี่อันนี้อะไรนะ โอ้ยอีเตอร์หินเหรอ มันไม่เห็นมีอีเตอร์ที่ไหนแล้ว ต้องเขียนว่าจอบหินสิ นี่ว่าอัปเดตใหม่ไงเขาเขาบอกว่าอีเตอร์หินไงเออ อีเตอร์หิน เราเอาเอา โอเคนะเราจะไม่ได้ไลค์ก็เพราะว่าน้องๆยังไม่ได้กดติดตามเยอะๆไงเลยยังไม่ได้ไลค์เลยสักนิดหนึ่งนะโอเค โอ้ยฐานเยอะมากอ่ะ ทำเป็นเลเวลได้เนี่ย วี วา วี วา โอ้โหขุดลึกมากๆเลยเนี่ย แล้วก็ขุดดาวทองแดงแป๊บ อุ้ยมีลาวาด้วยหาทางออกไม่เจอแน่เรา มาอยู่หาทางจอกไม่เจอ โอ้ยน้องๆมันมีอีกหูนึงอ่ะ ค่อยลงไปก็ได้มั้ง หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหว ขุดลงไปอีกจะจะไม่เป็นไรมั้งขุดลงไปอ่ะ อุ้ยหนูกลัวหนูเอาไฟมาด้วยกัดปักแมมอุ้ยน่ากลัวจังเลย อุ้ย ทางไม่ลึกนี่นะ หนูจะกล้าลงไปด้วย ทุกคน หนูซื้อทางมันหลอนหลอน หนูไม่ไหวแล้ว หนูดูขอขึ้นไปได้ไหม หนูไม่ไหวแล้ว ขึ้นไปแล้วหนูไม่ไหวอ่ามันติดหัว โอเค ไปเลยโอ้ยขึ้นไปขึ้นไปไปไป น่ากลัวจังเลย ขนาดนั้นยังไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดมาตั้งนานนานแสนนาน โอเคเรากลับเถอะเรากลับ ทางกลับแม่ค่ะทางกลับอยู่ไหนอะ เออ ต้องไปทางนั้นใช่ไหม แล้วหนูไม่ไหวอะไปทางนั้น เออเออหนูไม่ไหวอะไปทางนี้กันแล้วกัน ทางไหนอะ แง่ทางทางไหน โอ้ยน้องๆโอ้โหช่วยพี่หน่อยจ้ะอะอะอะไปตรงนั้นไม่ไม่เสียเปล่าใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย ดาวทองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอหาได้จากถ้ำเลยเหรอ น้องๆ พี่มีขอความมาจะบอกว่า หินดาวทองแดงอ่ะมันหาได้จากไหนพี่แล้วก็เหล็กอ๋อมันหาได้ประมาณจากจากถ้ำนี่แหละถ้ำลึกๆเห็นเยอะๆแบบนี้แหละ อ๋อทำไมเลื่อนรถ โอ้โหไอ้ หนูกระโดดทำไมวะ ไปกดกระโดดน่ะ คุณแม่มเนี่ย วิ รอบนี้รวยแล้วรวยแล้ว มันมืด อ้า โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยตั้งสองแหละ ขอทุ่มหน่อยๆนะ โอเคขุดเรียบร้อย อุ้ยน่ากลัวชิบหาย ดูย่องทำไมวิ่งสิครับวิ่งป่าลาบเลย โอ้ยหิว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 กินน่องไก่น่องไก่ย่างน่องไก่ย่างปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดปีกไก่กาทอดอืมหนูจะกลับขึ้นมายังไงอ๋อตกลงมาข้างบนนี่เอง แป๊บนึงอะ ขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ทำทางให้ให้ขึ้นหน่อย แล้วก็ทำทางขึ้น แล้วก็เอาไอ้หินนี่มันออกโอ้ย โอ้ยมันบักอีกแล้วอ่ะ ไอ้บักอีกแล้วยังไม่รู้เลย เออเข้ามาเข้าบุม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  โอ้ยนี่มันก็จะเหมือนโอ้ย นี่มันตันหัวอีก หัวเกือบแตก โอเค เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะ เพราะว่าก็เป็นหวัดหน่อยอ่ะ เป็นหวัด ตากลมเยอะสิ จะไปล้อเลียนขมล้อเลียนขมมันไม่ดีเด็กน้อยเขาพูดนั้น อันนั่นไง บอกและมาทางนั้นก็ไม่บอก ไม่บอก โอเค กลับขึ้นไปเลย โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาน้องๆไปก่อนนะครับตอนนี้ขอลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และ บาท บาทขมขึ้นรถไฟลาวจีนมาแล้ว และน้องๆอ่ะผมจะนัดน้องๆประมาณเก้าโมง แล้วเจอกันที่หน้ารถไฟลาวจีน คลิปนี้ขอลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายน้องน้องๆ